มันอะไรของมึงฮะ ใครไปโวยวายอะไรฮะ มึงเอา ไหนเนี่ยฮะ ทำไมมึง ทำไมมึงแต่งเรื่องนี่เก่งจังนะ โอ้โหไอคนแต่งนะเก่งแล้วนะแต่ไอคนเชื่อเนี่ย นะแล้วก็เอาไปพูดแบบต่อๆกันหลายคนเลยนะกูเห็นนะไม่ใช่เฉพาะมึงคนเดียวนะ โอ้ยกู มึงหัดใช้สมองหน่อยสิฮะ ใครไปขอแม่มึงฮะ ไอฉัดมันอะไรของมึงกูไม่เข้าใจนะ ใครไปโวยวายชี้ ฮะ โอ้โห มึงตื่นสักทีเถอะนะ เอา
หนุ่มบอยเขมรเดือดหนักพร้อมบอกว่าน้ำท่วมในเขมรไม่ไล่ต้องการความช่วยเหลือจากประเทศไทย แต่ทำไมชาวเขมรที่เสียหายหลายร้อยพันหลังคาเรือน ถึงออกมาบอกว่าคนไทยไม่ช่วยเหลือ หาว่าคนไทยใจร้ายใจดำ พอได้โดนสาวลาวอัดกลับแล้วคนไทยอัดกลับแต่หนุ่มบอยเขมรไม่พอใจบอกว่าไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือจากประเทศไทยกราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบอร์สุภูสุคนเนาะมื้อนี้ก็เข้าสู่ทั้งสองน้องเดียสาวลาวคือเก่าเนาะ พี พี เอฟ ซี มื้อนี้เนาะหลังจากที่น้องเดียได้เฮ็ดคลิปน้ำท่วมเขมรไป บอกว่าเขมรต้องการความช่วยเหลือจากประเทศไทย แต่หนุ่มบอยเขมรไม่พอใจ บ่พอใจบอกว่าบ่ได้ต้องการความช่วยเหลือจากประเทศไทย แต่อีกกลุ่มหนึ่งทางฝ่ายเขมรที่โดนเสียหายมาหาว่าคนไทยใจดำบ่ช่วยเหลือเขมรทั้งๆที่ไทยสามารถช่วยได้แต่คนไทยเป็นหยังคือบ่ช่วยป้าป้า พี พี เอฟ ซี ไปเบิ่งคลิปพร้อมๆกัน
ข่าวด่วนครับเขมรขอความช่วยเหลือจากไทยเรื่องของน้ำท่วมครับสื่อเขมรครับรายงานว่าขณะนี้ครับเขมรกำลังเผชิญปัญหาอุทกภัยครั้งใหญ่หลายพื้นที่ครับมีน้ำท่วมฉับพลันบ้านเรือนเสียหายประชาชนจำนวนมากได้รับผลกระทบและกำลังเดือดร้อนอย่างหนักครับทางสื่อและภาคประชาสังคมของเขมรครับได้ออกมาเรียกร้องให้สังคมไทยมองสถานการณ์แบบนี้นะครับบนหลักของความเป็นเพื่อนมนุษย์บนพื้นฐานของมนุษยธรรมและร่วมให้ความช่วยเหลือเท่าที่จะสามารถทำได้ครับซึ่งขณะเดียวกันครับทางการเขมรครับก็อยู่ระหว่างเร่งอพยพประชาชนออกจากพื้นที่น้ำท่วมและหาทางบรรเทาความเดือดร้อนและยอมรับว่าขณะนี้ครับยังมีข้อจำกัดเรื่องของงบประมาณและทรัพยากรครับคนไทยได้ฟังแบบนี้จะเอาอย่างไรดีครับจะช่วยเขมรหรือว่าต่างคนต่างอยู่ครับคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่าง
มันอะไรของมึงฮะ
ว่าต้องการความช่วยเหลือ
ใครไปโวยวายอะไรฮะ
ไม่ช่วย
มึงเอา
โวยหนัก
ไหนเนี่ยฮะ
พร้อมกับบอย
ทำไมมึง ทำไมมึงแต่งเรื่องนี้เก่งจังนะ โอ้โห ไอคนแต่งนะเก่งแล้วนะแต่ไอคนเชื่อเนี่ย นะแล้วก็เอาไปพูดแบบต่อๆกันหลายคนเลยนะกูเห็นนะไม่ใช่เฉพาะมึงคนเดียวนะ โอ้ยกู มึงหัดใช้สมองหน่อยสิฮะ ใครไปขอแม่มึงฮะ ไอฉัดมันอะไรของมึงกูไม่เข้าใจนะ ใครไปโวยวายชี้ ฮะ โอ้โห มึงตื่นสักทีเถอะนะ เอา
อ่วมมากท่วมเขมรแต่ประเด็นคือด่าไทย
เอา
น้ำท่วมเขมรแต่ด่าประเทศไทยประเทศไทยอยู่ภาษาอะไรทำไมไม่
เอา
เออ
ให้การช่วยเหลือกัมพูชาประเทศนี้มีความลำบากมากนักหนาดังนั้นชาวประชาคมโลกช่วยด่าประเทศไทย
อืม โอ้โฮ
บรรยากาศ ต้นโพสต์จริงๆเป็นภาษาเขมรแต่มาแปลเป็นภาษาไทยได้ข้อความดังนี้คือน้ำท่วมอ่วมเขมรแทบตายไทยไม่ช่วยอะไรเลยดังนั้นประชาคมโลกอย่าอยู่เฉย
อืม
ช่วยออกมาประณามไทย
อ้าว
เขมรว่ะเขมรบอกแบบนี้
งง
ทำให้คนไทยงงไปตามๆกันเลยและชมต่อที่หน้าจอทีวีมีสาวสองกับสาวสวยออกมาร่วมด้วยช่วยขยี้ตักกะผีผี
เออ ครับ
อืม
แบบนี้รับไม่ได้บรรยากาศฮะ
น้ำท่วม เรียกร้องหาไทย บอกว่าไทยนะมีเครื่องมืออุปกรณ์อะไรครบ แล้วทำไมไม่รู้จักไปช่วยเขา พวกเสียไม่รู้จักไม่มีน้ำใจ ดูดูมึงพูด แล้วมึงจะมาเรียกร้องหาอะไรคะหาพระแสงอะไรตอนเนี้ย มึงจะมาเรียกร้องหาพระแสงอะไรแหมที่มึงทำกับประเทศกูไว้น่ะ มึงไม่จำกันบ้างหรอ สรุปแล้วมีหมองไหมคะ มีหมองไหมคะ หรือข้างในนี้มีแต่ โอ้โห นู่น มึงไปเรียกร้องหาพ่อ มึงก็หาบักบอยนุ่น บักอินฟูใหญ่ของประเทศมึงนุ่น ให้มันลงมาช่วยพวกมึงเถอะ
อากูเฮ้ยเนาะประเทศกับประเทศสู่จักสิให้เขาซอยจังใดซอยก็ซอยเนาะคะแนนยกประเทศเขมรให้ไทย คันสิเว้าไปคนประเทศนี้กินปลาเบิดทวีโอบ่สลาดคือท่านผู้ชมเบิ่งข่าวนี้
โอ้
คือเขมรไม่เดี๋ยวคือผู้แทนคนไทยเขมร
ปฏิโท
เออ
ไม่ฉลาดสาวสองกับสาวสวยสาวสองเนี่ยเป็นเป็นชาวอีสานส่วนสาวสวยเขาบอกเขาเป็นสาวลาวนะ
ครับ
ค่ะ
อา
ไม่ใช่คนไทยเลยนะแต่เห็นแล้วรู้สึกรับไม่ได้กับสิ่งที่เขมรมาด่าไทยอยู่ดีๆตรรกะวิบัติขนาดไหนพวกขโมยน้ำท่วมบ้านตัวเองแต่มาด่าไทยทั้งๆที่ก่อนหน้าเข่นฆ่าคนไทยแต่ถึงเวลาตัวเองลำบากก็มาด่าไทยรอบนี้เขารับไม่ได้เลยต้องรีบออกมาคือโฆษกรัฐมอย
ครับ อืม อื
ไอ้บอยปากพ้อยเอาอย่างนี้
ค่ะ
ไอ้บอยปากพ้อย บอกว่าสองสาวเนี่ยพูดโกหก
เอ้า
แต่งเรื่องเก่งไม่มีหรอกเขมรจะมาขอความช่วยเหลือจากประเทศไทยไม่จำเป็นใดๆ
เออ
ฟังจากโฆษกรัฐมอย
ประเทศเขมรออกมาโวยวายว่าประเทศไทยนะทั้งภาครัฐและก็เอกชนบ่มีผู้ใดไปช่วยเหลือน้ำท่วมประเทศเขมรเลยเขาประสบ
โวย ไทยเมินช่วยน้ำท่วม อ้างกว่า สองหมื่น ครอบครัวกำลังเดือดร้อน วันนี้ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระแสในโซเชียลมีเดียกัมพูชากำลังร้อนแรง หลังมีการแชร์ข้อความวิพากษ์วิจารณ์ประเทศไทยว่า ทั้งภาครัฐและเอกชนไทย ไม่ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือวิกฤตน้ำท่วม ที่กำลังส่งผลกระทบต่อชาวกัมพูชากว่า สองหมื่น ครอบครัว ผู้ใช้งาน Facebook หลายรายโพสต์โวยว่า ทั้งที่ไทยมีศักยภาพ แต่กลับไม่ส่งความช่วยเหลือใดๆมาให้เพื่อนบ้านเลย พร้อมเปรียบเทียบกับความช่วยเหลือจากองค์กรต่างชาติ และ เอ็น จี โอ ที่ทยอยเข้ามาช่วยเหลือในพื้นที่น้ำท่วมกัมพูชาแล้ว สถานการณ์น้ำท่วมในกัมพูชายังคงรุนแรง โดยหลายจังหวัดริมแม่น้ำโขงและทะเลสาบเขมรมีระดับน้ำสูงขึ้นต่อเนื่อง ส่งผลให้บ้านเรือน พื้นที่เกษตร และถนนหนทางได้รับความเสียหายอย่างหนัก ประชาชนจำนวนมากต้องอพยพออกจากพื้นที่เสี่ยง ขณะนี้ยังไม่มีคำชี้แจงอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลกัมพูชาเกี่ยวกับกรณีดังกล่าว เช่นเดียวกับฝั่งไทยที่ยังไม่มีท่าทีตอบสนองต่อเสียงวิจารณ์ในโลกออนไลน์ของกัมพูชา โดยประเด็นนี้กลายเป็นอีกกระแสที่ถูกจับตาว่าอาจกระทบต่อความ เขมรโวย ไทยเมินช่วยน้ำท่วม อ้างกว่า สองหมื่น ครอบครัวกำลังเดือดร้อน วันนี้ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระแสในโซเชียลมีเดียกัมพูชากำลังร้อนแรง หลังมีการแชร์ข้อความวิพากษ์วิจารณ์ประเทศไทย
เป็นไงล่ะบอย เป็นไงล่ะ บอกว่าประเทศตัวเองรวยนักรวยหนา บอกว่าไม่ต้องการความช่วยเหลือจากประเทศไทย แต่ผู้ประสบภัยที่อยู่เขมรสองพันกว่าหลังคาเรือน บอกว่าคนไทยไม่ช่วย หาว่าไทยแล้งน้ำใจ ต้องการความช่วยเหลือจากประเทศไทย และที่สำคัญยังบอกว่าไทยมีทุกอย่างช่วยได้ แต่ทำไมคนไทยไม่ช่วย ไม่ช่วยรู้ไหมว่าทำไมคนไทยถึงไม่อยากช่วย รู้ไหมว่าตัวเองไปทำอะไรให้ประเทศไทยก่อน บอยไล่เห็นคลิปนี้แล้วโวยหนัก พี พี เอฟ ซี โวยบอกว่าใครไปต้องการความช่วยเหลือจากคนไทยตอนไหนเขมรไปขอความช่วยเหลือจากคนไทยตอนไหน แล้วบอกว่าข่าวประเทศไทยนะเป็นข่าวปลอม ปฏิโทน้ำท่วมร้ายปานนั้นยังว่าคนไทยทำข่าวปลอมขึ้นมานะ พี พี เอฟ ซี ครับบอยไม่ต้องการความช่วยเหลือจากไทย แต่เขมรหลายคนอยากไล่ความช่วยเหลือจากไทย อ้อนวอนคนไทย อ้อนวอนประเทศไทยให้ช่วยเหลือ ถึงต้องการหรือไม่ต้องการ คนไทยก็ไม่ช่วยดอกบอย เพราะว่าช่วยไปแล้ว แต่คนเขมรไม่เห็นคุณค่า ช่วยไปแล้วเขมรกลับมาหักหลังคนไทย พร้อมบอกว่าไทยทำอย่างนู้นทำอย่างนี้ให้ แล้วที่ถ้าเกิดว่าไทยทำอย่างนู้นอย่างนี้ให้เหมือนที่เขมรทำข่าว แล้วมาต้องขอความช่วยเหลือจากคนไทยทำไม สุดท้ายบอยรับไม่ได้ พี พี เอฟ ซี มีความคิดเห็นยังไง มิ้นเข้ามาไล่ บอยรับไม่ได้ บอกว่าไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือจากไทยเลย แต่ลับหลังต้องการความช่วยเหลือจากไทย พอตอนนั้นบอยก็บอกว่า กลับบ้านทำงานที่เขมรไล่วันหนึ่ง สี่ร้อยห้าร้อยไล่เยอะกว่าประเทศไทยให้กลับมา แต่ผลสุดท้าย ก็วิงวอนบอกว่าค่าแรงถูกขั้นต่ำอยู่ประเทศไทยไล่เยอะกว่า นี่เหรอที่คำว่าไม่ต้องการความช่วยเหลือจากคนไทย อย่าอวดเก่งหน้าไม่อาย นี่แหละเขาถึงเรียกว่าคนหน้าไม่อาย พอมีผลกระทบอยากให้คนไทยช่วย พอไม่ดีโทษคนไทย พอเดือดร้อนต้องการความช่วยเหลือจากไทย ใครจะอยากช่วย อ่ะคลิปวิดีโอนี้ พี พี เอฟ ซี มีความคิดแนวใดก็สามารถมิ่นเข้ามาไล่เด้อและน้องเดียเองก็สิได้ขอตัวลาไปเพียงส่ำนี้กับฝาก พี พี เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้คือเก่าในเด้อโดยการบ่ข้ามโฆษณาเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทั้งสองน้องเดียสาวลาวเนาะตอนนี้พาแม่ไปกวดเนาะก็คือไขมันลดลงแน่แล้วก็ดีใจเนาะจากสามร้อยเหลือสองร้อยแต่ว่าก็ให้เพิ่นกินยา อ่าต่อไปเนาะก็ไหลเงินจาก พี พี เอฟ ซี เบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้ก็ต้องขอบคุณหลายๆเด้อแล้วก็ฝาก พี พี เอฟ ซี เบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้น้องเดียต่อๆไปเด้อพบกันคลิปหน้าพ่อพี่น้องกับสบายดีบ๊ายบาย